ไปมุมนู้นดีกว่า <laughs> ไปโซนด้านนู้นกันต่อเลยนะคะ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวสำหรับนะคะโซนนี้ เราจะมาถ่ายรูปสติกเกอร์กัน
ได้ครับ
ย้อนยุคกันนิดหนึ่งนะคะ กับโซนของ LEGO Photo Booth นั่นเองค่ะมาเลยค่ะ
ครับผม
จะให้ action
ได้ครับ
มีทั้งหมด 3 action ด้วยกันนะคะ
เมื่อกี้ใครปักชื่อพีพีบิวกินใช่ไหม
เดี๋ยวเข้ามาเลยนะคะ
แล้วพีพีปักอะไร
ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะจะมีทั้งหมด 3 take นะคะ take แรกก่อนเลยค้างไว้ น่ารักมากเลย act ที่ 1 ไปแล้วนี่ค้างไว้นะคะค้างไว้นะ ค้างไว้ก่อนนั่นแหละค่ะไป act ต่อไป นี่ ชีสโอ้น่ารักมากๆเลย โอเคค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการปริ้นออกมาเลย หรือว่านะคะถ้าเกิดว่านะคะใครที่อยากจะ สแกน QR code ดาวน์โหลดนะคะทำได้เลย โอเคค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะหรือว่าสำหรับนะคะใครที่นะคะอยากจะสแกน QR code นะคะในวันอื่นๆที่มาร่วมสนุกกันที่มุมนี้นะคะก็สามารถสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดนะคะเก็บภาพกันไว้ได้ในโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ